อ่าขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็คลิปนี้กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับเกม Pet Simulator เก้าสิบเก้า นะครับ ก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับจะพาทุกคนเนี่ยไปเตรียมตัวนะครับในการอัปเดตอีก เจ็ด วัน ใช่หรือเปล่า ใช่ เจ็ด วันหรือเปล่าครับ เดี๋ยวไปดูก่อนไปดูก่อนว่ามันอ่าเหลือเวลาอีกกี่วันนะครับ เจ็ด วันกับอีก หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ก็ถ้าทุกคนเข้าเกมมาน่าจะเห็นแล้วปะ Titanic Chance นะครับ อัปเดต Countdown Play Update for X นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะมาสอนเตรียมตัวนะครับ แล้วก็จะมาสอนหาไข่ใหม่นะครับ แต่ว่าในอัปเดตเนี่ยเดี๋ยวผมจะสอนหาไข่อีกทีนึงนะคลิปนี้ก็คิดว่าเป็นคลิปสปอยอัปเดตแล้วกันนะครับผมก็ถ้าคุณมาตรงสุ่มไข่นะครับ เดินกลับไปก็จะเจออ่าไข่นี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันใหญ่ประมาณนี้นะครับ ก็คือว่าคุณเนี่ยได้ไททานิกนะครับ ส่วนไททานิกเนี่ยเป็นตัวแบบไหนนะครับ ในตู้นี้ก็นี่เลยครับทางซ้าย ขึ้นชื่อว่าให้เป็นตัวไททานิกนะครับสำหรับผมเลยนะ ตัวไหนก็ผมว่าดีหมดนะครับ เป็นไททานิกขี่ได้อะเออผมขอให้มันขี่ได้นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับจะเป็นฮิวปกตินะครับ ก็จะมีโอกาสได้เหมือนว่าจะมีแค่สองตัวนะ คือมันไม่ได้การันตีคือในตู้เนี่ยอาจจะมีเป็นอ่าตัวเล็กนะครับ เหมือนในตัวเก่านะ ในตัวเก่าก็มีเป็นตัวเล็กเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนมันตัวเนี่ยครับเนี่ยครับคูแคทอาจจะเป็นแบบตัวในตู้อาจจะมีเป็นอ่าตัวเล็กอะไรประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้ก็ยังไม่ได้ออกมานะ ออกมาแค่สองตัวนะครับ ส่วนวิธีการหาเนี่ยไม่ยากเลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมเนี่ยต้องตัดไปใน Twitter ก่อนนะครับของทางเกมนะครับแต่ก่อนจะไปรับชมเนี่ยผมอยากจะให้คุณช่วยกันกดไลค์กด subscribe คลิปนี้นะครับ สัก ยี่สิบ ไลค์แล้วกันนะครับ แล้วก็ฝากแอป ugphone ด้วยนะ เป็นแอป เอ เอฟ เค เกมต่างๆนะครับ เอ เอฟ เค All Star เอ เอฟ เค Pet Simulator นะครับ ดีมากๆ อาทิตย์หนึ่งเนี่ยประมาณไม่เกิน หกสิบ บาท ถูกมากๆนะ ถ้าไปจ้างร้านเนี่ย วันหนึ่งเนี่ย โอ้โห บางร้านเกือบร้อยเลยนะครับ ราคามันแพงนะ แนะนำว่าให้ เอ เอฟ เค ด้วย ugphone จะดีกว่านะครับ ถูกมากๆเลย
ติดปัญหาในการฟาร์มเพชรเกม pet simulator เก้าสิบเก้า ใช่หรือไม่ ขอแนะนำ ugphone เพียงคุณโหลดใต้คลิป หรือใส่โค้ด ZRG ZRG หรือถ้ายังไม่ถูกใจเรามีการขายเซิร์ฟเวอร์ราคาที่ย่อมเยา เจ็ด วัน สามสิบ วัน เก้าสิบ วัน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน หรือ สามร้อยหกสิบห้า วัน หากคุณใช้งานไม่จุใจ คุณสามารถอัปเกรดเป็น จี วี พี ได้ เครื่องจะแรงกว่า ยู วี ไอ พี วิธีการซื้อกระแสง่ายเพียงคุณกด เจ็ด วันและกดซื้อที่ขวาล่าง คุณสามารถได้รับบริการได้ผ่าน True Money Wallet แอปธนาคารต่างๆลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
ขอแนะนำร้าน ซี My Shop บริการขาย ไอ ดี เกมไก่ตันต่างๆ ไอ ดี ไก่ตันผลเสือ ไอ ดี ไก่ตันโมจิผลตื่น ไอ ดี ไก่ตันเผ่า วี สี่ tier สิบ ไก่ตันอนิเมะแอดเวนเจอร์การันตีตัวละครและดองเพชรอีกมากมาย ทั้งยังมีบริการเติมเกมต่างๆ ว่าจะเป็น Free Fire อาร์ วี ลิงก์ Facebook และลิงก์เว็บไซต์ใต้คลิปเลยนะครับ อ่า ตอนนี้จะตัดมาที่ Twitter ของ Big Games นะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะทำการเลื่อนลงไปข้ามโพสต์พวกนี้ไปก่อนนะครับ อ่า นี่ครับ มาถึงตรงนี้นะครับ Get High Update Drops April six ที เอช นะก็จะอัปเดตในวันที่ หก นะครับ แล้วก็เขายังเอา High X กลับมาด้วยนะครับผม นี่นะครับ วิธีการได้ไข่นะครับอยู่ในโพสต์นี้นะครับเดี๋ยวผมจะแปลให้ทุกคนฟังนะครับ ก็ให้เราเนี่ยเข้าเกมนะครับตอนอัปเดตแล้วก็เล่น สี่สิบห้า ทีนะครับ แล้วเราก็จะได้ไข่มาเปิดนะครับ ก็จะได้เป็นหนึ่ง egg per rank สมมุติว่าคุณ rank ยี่สิบห้า ใช่ไหม แล้วคุณเข้าไปเล่น สี่สิบห้า ที คุณก็จะได้ ยี่สิบห้า ไข่หรือ ยี่สิบห้า ฟอง เข้าใจไหม แต่ต้องเล่น สี่สิบห้า ทีมันจะเอาตาม rank นะครับ ถามว่าเตรียมตัวยังไงอีเวนต์นี้ เดี๋ยวผมขอพูดตรงนี้เลยละกัน ก็เตรียมรหัสไว้เยอะๆ เตรียมรหัสไว้นะครับ ก็ rank ห้าก็ได้ห้าฟอง rank สิบก็ได้สิบฟอง ถ้าว่างเตรียมรหัสไว้สักสิบรหัส ทำไปเลย ยี่สิบ rank ครับ ยี่สิบ รหัส สองร้อย ฟอง ต้องได้บ้างแหละนะ ถ้าว่างทุกคนก็ไปหาทำกันนะ แต่ผมเนี่ยน่าจะไม่ว่างขนาดนั้นนะ มันเยอะเกินไป <laughs> สิบ รหัส ยี่สิบ รหัส โอ้โห แรงยี่สิบ อะไร เยอะเกินนะครับ แต่ฟองนี้นะครับ มีโอกาสที่คุณเนี่ยจะได้ไททานิกฟรี ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ เป็นกิจกรรมที่ทำให้ทุกคนเนี่ย อ่า ได้ไข่ฟรี ได้ตัวฟรีนะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าจะมีตัวเล็กไหมที่ผมได้บอกไปก่อนหน้านี้ว่าอาจจะมีตัวเล็กนะ อาจจะไม่มีตัวเล็กก็ได้ อาจจะเป็นเปิดแล้วเกลือหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูเนาะตอนมันมานะครับ ผมก็ตรงนี้ขอข้ามไปเลยละกันนะครับ เดี๋ยวเรามากันที่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้นะเขาได้ทำการเอาอ่า treasure กลับมาแล้วนะครับ ถ้าในโลกแรกเนี่ยจะเป็นการเก็บม้าไฟใช่ไหมครับ โลกนี้เนี่ยจะกลายเป็น electric cat นะครับ หรือแมวไฟฟ้านะครับ เขาบอกว่า always better than your last area ก็คือของที่ drop เนี่ยอ่า ไอเทมต่างๆเนี่ยจะดีกว่าสุดท้ายที่คุณเล่นแน่นอน จะได้อ่าเพชรเยอะมากครับ ton of item and diamond drops นะครับ ก็คือจะได้เพชรได้ของเยอะมาก แล้วก็มีโอกาสได้ยักษ์นะครับ ที่เขาต้องทำแบบนี้เนี่ยคือเขาต้องการให้คนมาเล่นนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามาฟาร์มที่นี่ แล้วเราได้ของน้อยกว่า เราก็ไม่อยากจะมาเล่นถูกไหม เขาก็เลยทำแบบนี้เพื่อให้คนเนี่ยมาเล่นอีเวนต์นี้บ่อยๆนะครับ อันนี้คืออัปเดตหน้าเนาะ ยังไม่มาตอนนี้นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับ จะเป็นอัปเดตเนี่ยเป็นเพิ่มน้ำยามานะครับ เหมือนจะมีเป็นสีน้ำยาใหม่นะ เป็น Ultimate เอ็กซ์ พี Mastery เอ็กซ์ พี Titanic เอ็กซ์ พี แล้วก็ Q เอ็กซ์ พี นะ ก็คือเพิ่มเลเวล เพิ่มเลเวลยักษ์ เพิ่มเลเวล Titanic นะครับ เพิ่มเลเวล Ultimate เพิ่มเลเวล Mastery นะครับผม เอ็กซ์ พี Potions นะครับ อ่า ต่อไปนะครับ ก็หมดแล้วนะครับ มีประมาณนี้นะครับ ก็ส่วนการเตรียมตัวผมก็ได้บอกไปแล้วนะครับ ก็คลิปนี้อาจจะสั้นนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมันจะสั้นเกินไปนะ เดี๋ยวผมขอฝากร้านของผมสักนิดหนึ่ง นี่นะครับ ผมขอแนะนำ ZRG Shop นะ เป็นร้านของผมเองนะครับ มีบริการสุ่มสัตว์ต่างๆนะครับ สัตว์ยักษ์นะครับ เริ่มต้น สิบเก้า บาท สามสิบเก้า บาท ยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับ หรือถ้าทุกคนคิดว่าตัวเองดวงไม่ดีนะครับ ตรงนี้นะครับ มีกล่องแบบการันตีอยู่ เก้าสิบเก้า บาทนะ มีโอกาสได้หินและคอมเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ ตัวอื่นก็มีเหมือนกันนะครับ แต่อาจจะเปอร์เซ็นต์น้อยนะ มันสุ่มนะ มันสุ่ม แต่ก็อีกกล่องนึงนะครับ จะเป็นกล่อง หนึ่ง ร้อยสามสิบเก้า point นะครับไม่มีหินกับคอมนะครับจะได้ตัวดีแน่นอนนะครับบางตัวเนี่ยเกือบร้อยล้านก็มีนะที่ผมใส่ไว้นะครับผมแล้วก็ถ้าคุณยังไม่จุใจนะครับเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับจะมีเป็นการันตีตัวทอง นะบางตัวก็ร้อยล้านกว่าก็มีนะครับอยู่ที่ดวงทุกคนเลยนะครับผมก็ฝากด้วยเนาะหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า point กับหนึ่งร้อยสามสิบเก้า point นะหรือถ้าคุณอยากซื้อเพชรทักมาได้ในเฟซส่วนตัวนะครับ หนึ่ง เอ็ม ห้าบาท ซื้อ หนึ่งร้อย เอ็ม ขึ้นไปเหลือสี่บาท ซื้อ สามร้อย เอ็ม ขึ้นไปจะเหลือสามบาทคือยิ่งซื้อเยอะราคามันยิ่งถูกลง นะครับโอเคผมก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ subscribe ผมด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้ไปครับผมเย้